สวัสดีครับ พระองค์นี้นะครับผมเป็นพระหูยาน กุใหม่นะครับผม พิมพ์กลาง อกกากบาทนะกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ลพบุรีนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นจักรพรรดิแห่ง พระเครื่องนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพระที่ อยู่ในเบญจภาคีเนื้อชินยอดขุนพลนะครับผมนะ ด้วยเอกลักษณ์นะ ความยิ่งใหญ่ความอลังการนะครับ ของ พระหูยานนะครับผมคือพระองค์นี้นะครับผมเป็นพระ กุใหม่นะ เป็นพระกุใหม่ที่มีการ ค้นพบนะเมื่อเป็นการขุดครั้งสุดท้ายนะครับผมเมื่อน่าจะเป็นปีพ.ศ. 2508 นะ บริเวณ เจดีย์ลายนะเจดีย์ลายหน้าพระปราง นะ ส่วนรายละเอียดนะครับผม เนื้อหานะจะเหมือนกันนะกับเหมือนกุเก่านะแต่ จะแตกต่างกันตรงที่ผิวนะครับผมผิวพระนะ พระกลุ่มใหม่นี่จะมี เป็นสีนะ ผิวจะออกสีขาวๆเรียกว่าประหลอดนะ มันจะออก เมื่อไปส่องกับแดดนะมันจะออกสี ขาววาววับนะเป็นประกายนะถ้าพลิกไปพลิกมาก็จะมองเห็น อาจจะเป็นสีอมเขียวอมสีทองทองบ้างมันจะมีนะแต่โดยพื้นฐานก็เป็นสีขาววาววับนะสีขาวมันต้องวาววับนะเป็นประหลอดนะ มีประหลอดนะครับสีประหลอดปกคลุมนะทั้งองค์พระนะ พระ ดูง่ายนะครับถ้าอย่างผิวอย่างองค์นี้ตรงซอกแขนหรือว่าตรงผิวพระจะเหมือน พระถ้ามีผิวประหลอดเป็นพระที่ดูง่ายเพราะเนื่องจาก ผิวพระจะเป็นเกล็ด นะเป็นเกล็ดใครเขาเรียกว่า เกล็ดปลากระดีนะมันจะดูง่ายๆเนี่ย <coughs> นะดูง่ายนะ ไอ้ถ้าเป็นพระ กุเก่านี่มันมองเนื้อมันดูยากนะแต่ถ้าผมชอบพระกุใหม่นะดูง่ายดี นะ เพราะเนื้อพระมันจะแบบ บ่งบอกถึงความเก่าก็คือเป็นเกล็ดนะเกล็ดปกติชัดๆเลยนะแล้วก็เนื้อเกล็ดนะเนื้อผิวพระมันก็จะมี ผมเรียกว่าปานเป็นปานดำนะมันจะลอยเด่นเลย ปานมันมีถ้าของที่เขาทำมานะ เขาเอาสีหยดนะมันจะซึมเข้าไปในเนื้อพระนะ แต่ถ้าของแท้เนี่ย ของแท้ที่มันเป็นปานเป็นสีดำๆนะ มันจะไม่ฝังสนิทมันก็จะมีมุมเพเยอมาบางที บางจุดมันจะเป็นก้อนเลยนะเป็นก้อนนะมองเห็น ชัดๆนะ แยกออกได้ชัดเจนนะครับผมแต่ถ้ามันติดฝังอยู่กับเนื้อเป็นเหมือนเนื้อเดียวกันกับพระนั่นนะครับผม แสดงว่า เป็นสีที่เขาทำขึ้นมานะแยกออกง่ายๆนะครับผมชัดเจนนะ <coughs> เรื่องผิวนะ ซึ่งองค์นี้ก็มี ครบถ้วนบริบูรณ์ทุกอย่างนะ ไม่ว่าผิวนะเห็นมันเด้งขึ้นมาเลยนะครับจะมันเป็น นูนเด่นขึ้นมานะครับยิ่งอกกากบาทนี่ไม่เป็นการจงใจทำนะครับผมจงใจทำ <coughs> ทำมาจากพิมพ์ ส่วนริมฝีปากนี่ ไม่ได้ยิ้มแบบบายนนะครับผมไม่ได้ยิ้มแบบคอมเมนต์แต่เป็นการลักษณะ เขาเรียกว่าสแย ยิ้มนะครับยิ้มแบบเปิดปากนิดๆนะครับผมเปิดปากนิดๆแล้วก็ทำปากอมๆนะ ก็ <coughs> เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะดูที่มุมปากนะมุมปากนี่จะไม่เหมือน พิมพ์อื่นเขานะจะไม่มีพิมพ์เดียวนี่แหละครับที่ปากไม่เหมือนพิมพ์อื่นเขา เลยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ถือว่า นิยม <coughs> ค่อนข้างจะมีราคาแพง สูสีกับ พระหูยานพิมพ์ใหญ่นะสูสีกันเห็นไหมครับผม ยิ่ง ดูรายละเอียดนะครับผมพระพักตร์ใบหน้านะครับผม จะสังเกตนะครับผม ดูที่ใบหน้านะครับจะเป็นการก้มลงเล็กน้อยและจะดูคล้ายๆว่า ขึม นะ แล้วก็ ลูกกระตานะไอ้ลูกกระตาที่มองก็จะเป็นเหมือนเม็ดข้าวสารที่มันนูนเด่นนะ เด้งขึ้นมานะครับผม ดูนิ้วเท้านะนิ้วโป้งอะนะนิ้วโป้งตรงนิ้วโป้งมันจะต่ำกว่านิ้วกลางนิ้วนางนะแล้วก็ ตรงฝ่าเท้ามันจะแอนลงไปนิดหนึ่งนะครับผมดูลูกตานะครับผมเห็นไหมครับผม จะปูน นูนเด่นนะ ถ้าไปดูนครวัดนครผมจะรู้เห็นจะสังเกตว่าหน้าตาลูกตาจะออกอย่างนี้นะ ตาม ศิลปะนะของเขมรนะ ซึ่งผมเคยไปดูนะที่นครวัดนครธมนะที่เขมรนะเป็นใบหน้าอย่างนี้มันเป็นใบหน้าของนางอัปสรนางอัปสรสวรรค์นะผมเข้าใจว่า พิมพ์กลางอกกากบาทนี้ผู้สร้างนะจงใจให้เป็นสร้างเหมือนเป็นผู้หญิงมากกว่านะ ส่วนที่เป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็กนะมันจะเป็นคล้ายๆบุรุษ นะ ส่วนพิมพ์กากบาทนี่ผมได้มาหลายองค์ผมก็พยายามดูใบหน้าดูแล้วก็ไปเทียบนางอัปสรทุกครั้งเลยนะ มันจะเป็นเหมือนผู้หญิงมากเลยนะจะเหมือนเป็นผู้หญิงแล้วก็มีจุดนะตรงหน้าผากนะครับผมนี่ตรงหน้าผากจะเป็นนะจะเป็นจุดด้วยซึ่งมันเป็นการบ่งบอกว่าโอ้มันน่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่านะ เป็น นางอัปสรนะ เป็นการบ่งบอกว่า บ่งบอกถึงความเป็น เพศหญิงชัดเจนนะผมว่านะอกกากบาทแต่ผมไม่ทราบว่า ท่านจะมีความคิดเห็นประการใดนะแต่สำหรับผมนะผม เคยเอาไปเปรียบเทียบหลายครั้ง <coughs> นะผมก็เลย ตามความเข้าใจของผมนะว่าผู้สร้างจงใจสร้างให้เป็นนางอัปสร หรือว่าเป็น แสดงออกสื่อออกถึงว่าเป็นเพศ หญิงนะครับผม ครับสำหรับ พระหูยานองค์นี้นะครับผมจะปรากฏว่าเป็นหลังบุ๋มลงไปนะ แล้วก็ เป็น ตะข่ายนะก็เราเรียกว่าหลังลายผ้านะจะปรากฏชัดเจนเลย และที่สำคัญนะด้านหลังนี้ก็ จะมองเห็นเป็น ประหลอดนะประหลอดสีขาวนะสีขาว ปกคลุมนะทั้งองค์และด้านหลังก็มองเห็นจริงจริงมันจะเป็นขาววาววับเลยนะขาวๆนะ แต่เนื่องจาก แสงสะท้อนของกล้องมันเลยก็ทำให้มันไม่สะท้อนมันมองออกไม่มองไม่ออกว่ามันเป็นสีขาวของประหลอดนะ จริงจริงๆก็มองถ้าเรามองดีๆก็จะมีความเก่าอยู่บ้างนะมองเห็นความเก่านะแต่ถ้าเรามองแบบผ่านๆเราจะรู้ว่ามันเหมือนมันไม่ถึงยุคนะจริงๆไม่ใช่นะครับผม เนื่องจากเป็นพระที่ เก็บไว้นะใน เก็บไว้ในที่สูงนะ มันไม่ได้กุเก่ามันอยู่ ฐานล่างนะแต่กุใหม่มันอยู่ข้างบนนะ และที่สำคัญนะครับผมภาชนะที่บรรจุพระนะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ กุใหม่เนี่ยนะ มันไม่ได้ชำรุดเสียหายอะไรนะมันเลยก็เลย องค์พระก็เลยไม่ค่อยมี สภาพการเปลี่ยนแปลงมาก เท่าไหร่นะครับผม แล้วนี่ก็นี่คือขอบข้างนะครับผมขอบข้างนี่มันเป็นขอบแบบนี้เป็นขอบแบบธรรมดานะครับผม ครับเรื่องของขอบนะตัวขอบนี้ก็เป็นตัวชี้วัดว่าเก๊แท้ได้เหมือนกันนะครับผม มันมีขอบตัวนี้เป็น ขอบที่ เขาเรียกว่าขอบคือการหล่อการเทนี่นะครับผม เป็นขอบที่ได้ขนาดพอดีกับแม่พิมพ์นะครับผม มันก็เลยไม่มีเนื้อนะไม่มีเนื้อเกินขอบพิมพ์ถ้าสังเกตได้ถ้าองค์ไหนมันมีเนื้อเกินขอบพิมพ์นะเขาก็จะมีการตัดนะโดยใช้สิวตัดนะครับผม องค์นี้ ผมก็ว่าสวยนะ สวยมากๆเท่าที่ผมหามาเท่าที่ผมเคยเจอมานะองค์นี้สภาพที่ว่าสวยจริงๆก็ผมให้ดูนะเนี่ยขอบข้างนะครับผม เป็นพระที่บางนะโดยความเป็นจริงมันบางมาก ผมก็ไม่กล้าจับแรงผมได้มาบางทีก็ล้าวตรงคอบ่อยนะ พระหูยานนี่ พลาดนิดเดียวนะไม่คอหักก็คอร้าวผม เคยได้มาแล้วทำตัวเองทำทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเวลาท่านจับพระอะไรนี่ก็ระวังนะแค่วางกระแทกนิดเดียวคอร้าว นะคอหักก็มีเพราะมันเป็นอะไรที่เปราะตรงคอนี้เปราะจริงๆมันไม่เหนียวนะมันไม่เหนียวมันไม่หนึบ ผมเคยวางกระแทกแล้วไม่ใช่องค์เดียวนะ 3-4 องค์นะผมวาง บางทีก็หลุดมือหักถ้าหลุดมือนี่หักคอหักทุกองค์เลย นะ เป็นอะไรที่ประหลาดและก็ถ้าบางทีผมจับนะผมจับแค่เอามือจับเนี่ยจับแล้วกดนะมันก็จะทำให้เป็น คอร้าวได้เลยนะเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูอีกองค์นี้นั้นยังไม่ได้เป็นไหน ร้าวนะ คอร้าวเฉยเลยนะ ก็เสียดายครับนะในหน้าแค่กดเอามือกดเพราะฉะนั้น เวลาท่านมีพระหูยานเนี่ยนะ ท่านก็พยายามใส่กรอบหรือใส่อะไรให้มันดูให้มันเรียบร้อยนะไม่งั้นท่านจะพลาดเสียหายมากมายเหมือนที่เท่าที่ผมได้มาเนี่ยโอ้บางทีคอหัก 1,000 2,000ผมให้ใครยังไม่ค่อยมีอยากจะเช่าผมเลยนะคอมันหักนะเป็นอะไรที่แบบ น่าเสียดายนะ ก็ ดูนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับผม จะมีความอ่อนช้อยมากเลย ครับดูพระพักตร์นะครับผมเหมือนผู้หญิงมากเลยเหมือนนางอัปสรานะเพราะเนื่องจากเป็น ใบหน้านะใบหน้าจะออกก้มหน้านิดๆเป็นรูปไข่ นะ แล้วก็เอียงนิดๆนะครับผมก็เลย ริมฝีปากก็ อมๆนิดๆหนึ่งไม่เผยอมากนะ ครับ ขอบคุณมากครับ